แนวข้อสอบเข้ามหิดลวิทย์ที่เป็นวิชาชีววิทยา ส่วนข้อสองนี้ข้อสองจะเป็นเรื่องของระบบประสาท เขาถามว่า ข้อใดถูกต้องนะ เกี่ยวกับ A B C D E F เนี่ยนะอ่ะ A คืออะไรอ่ะขยายขออนุญาตขยายเข้าไป ขยายเข้าไป ขยายเข้าไป ปึ้ง เวลาเราเคาะเข่าครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เจ็บอ๋อ แน่นอน เพราะว่าเราเคาะเข่ามันก็ต้องเจ็บถูกไหมแต่ว่าโดยปกติแล้วมันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองแบบฉับพลันทันใด ตึ้งขาจะกระตุกขึ้นไปโดยทันทีเลยครับเคาะเข่าปุ๊บขาจะกระตุกน้องๆพี่บอกเลยนะครับ ก็เรียกว่า knee jerk reflex นะทำไมมันถึงกระตุก เพราะว่างี้อ่ะขยายเข้าไปอีกนะ มองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหม อ่าเอาเอาเอาแค่รูปนี้พออันนี้ใหญ่ๆเลย เห็นไหม เห็นอยู่นะ อ่านี่นะ ก็คือ พอเวลามีแรงเคาะไปตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็น เส้นเอ็นอ่าเคาะไปตึ้ง มันก็จะมีสัญญาณนะครับ ส่งผ่านเส้นสีน้ำเงิน ผ่านเส้นสีน้ำเงินเสร็จผ่านเส้นสีเขียว ผ่านเส้นสีเขียวเสร็จผ่านเส้นสีแดง อ่า นี่นะครับ สัญญาณที่วิ่งไปเขาเรียกว่ากระแสประสาทน้องๆ กระแสประสาทนะ อ่า แล้วทำไมถึงผ่านเส้นสีน้ำเงิน เพราะว่าไอเซลล์ตรง A เนี่ย ตรง A เนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์ประสาทรับความรู้สึก sensory neuron ครับ อ่า sensory neuron นะครับ กระแสประสาทก็จะผ่านตรงนี้ไป ผ่านเส้นนี้ไปจึง จากนั้นมันก็จะไปผ่านเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวตรงนี้มันจะเป็นเซลล์ประสาทอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่า interneuron นะ เซลล์ประสาทประสานงานครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วจากนั้น ก็จะผ่านเส้นสีแดง เส้นสีแดงยาวๆเนี่ยมันคือเซลล์ประสาทครับ เซลล์ประสาทจะมีลักษณะเป็นตัวเซลล์ แล้วก็มีเส้นยาวๆยื่นออกไปจากตัวเซลล์นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรง B คืออะไร ตรง B ก็คือตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทสั่งการ อ่า เซลล์ประสาทสั่งการเขาเรียกว่า motor neuron ครับ อ่า โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้นกระแสประสาทก็จะวิ่งผ่านเส้น A เอ้ยผ่านเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ ผ่านเส้นสีเขียวแล้วก็ผ่านเส้นสีแดง ไปสั่งการกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายตรงขา พอกล้ามเนื้อลายมันมีการหดตัวขาก็จะกระตุกขึ้นจึ๊บอย่างนี้ นี่ อ่า เพราะฉะนั้นนี่เรารู้จัก A กับ B แล้วนะครับ A คือ sensory neuron ส่วน B ก็คือ motor neuron คราวนี้น้องๆว่า C เนี่ยกับ A อ่ะเหมือนกันไหมนี่ C อยู่ตรงนี้นะ C กับ A เหมือนกันไหม ขยายเข้าไป เหมือนไม่เหมือน A อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะ A อยู่ตรงนี้นะ C ชี้มาตรงนี้เหมือนไหม เหมือน เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ก้อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าไขสันหลัง อ่าก้อนๆนี้คือไขสันหลังนะครับส่วนตรงนี้มันคือเส้นที่จะเข้าสู่ไขสันหลัง ตัวนี้คือเส้นที่จะเข้าสู่ไขสันหลังกระแสประสาทจะวิ่งไปทางรากบนครับนะไปทางรากบนเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นตัว A กับตัว C จะเหมือนกันเลยนะนะเพราะว่ากระแสประสาทเวลาเข้าไขสันหลังนะครับกระแสประสาทจะวิ่งไปทาง ไขเส้นประสาทรากบน นะโดยมันจะผ่านตัวนี้มันจะเป็นตุ่มๆนะน้องจะเห็นว่ามันนูนๆขึ้นมานิดนึงเขาเรียกว่าปมประสาทรากบนกระแสประสาทจะผ่านปมประสาทรากบนนะครับแล้วก็เข้าสู่ไขสันหลังเพราะฉะนั้นตัว C เนี่ยกับตัว A ก็คือเหมือนกันเลยมันก็คือ sensory neuron เหมือนกันอ่า โอเค ตัว D คืออะไรตัว D ก็คือ interneuron ครับ นะ และตัว E ล่ะ ตัว E ก็คือ motor neuron นะนะเพราะว่าเป็นเป็นเส้นออกแต่ว่าตรง E เนี่ยน้องๆเห็นไหมเขาไม่ได้ชี้มาตรงนี้ ถ้าเขาชี้มาตัวเนี้ยมันคือตัวเซลล์แต่เขาชี้มาที่เส้นๆครับ เส้นๆนี่คือแอ็กซอนเพราะฉะนั้นตัว E นะพี่บอกให้มันคือแอ็กซอน แอ็กซอนของ motor neuron โอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นแค่นี้เราก็ตอบคำถามได้แล้วมามามาตอบคำถามกันข้อใดถูกต้องข้อหนึ่ง A และ C ทำหน้าที่เหมือนกัน A และ C อ่าใช่เป็น sensory เหมือนกันอ่าเป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกอ่าถูกข้อนี้ถูกนะครับนะแต่ข้อนี้เขาให้เลือกสองข้อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาอีกข้อหนึ่ง B และ D เป็นเซลล์ประสาทประสานงาน B เป็นมอเตอร์อ้าวผิดแล้วเซลล์ประสาทประสานงานต้องเป็น interneuron ครับน้องแต่ B เนี่ยมันเป็น motor neuron ภาษาไทยเรียกว่าเซลล์ประสาทสั่งการ อ่าวงเล็บด้วยนะอันนี้สั่งการนะครับ นะเพราะฉะนั้น B เป็นเซลล์ประสาทประสานงานอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยผิดครับ ข้อสองผิดนะผ่านเลยนะหาอีกข้อหนึ่งข้อไหนถูกข้อสาม E คือส่วนของแอ็กซอนนี่ เห็นไหมเป็นเส้นๆที่ยื่นออกมานะครับเป็นส่วนของแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการนี่ไงใช่เลยแอ็กซอนของ motor neuron ก็คือแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการถูกแล้วอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือข้อที่ถูกอีกข้อหนึ่งเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วตอบหนึ่งกับสามอ่าเดี๋ยวดูข้อสี่ผิดยังไงกระแสประสาทเคลื่อนที่จาก E ไป D นี่กระแสประสาทเคลื่อนที่จาก E แล้วก็ไป D ผิดนะครับอันนี้ย้อนสวนทางนะครับกระแสประสาทต้องเข้าทางรากบนครับเคลื่อนที่จาก C ไป D จาก D มา E ครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เคลื่อนที่ผิด นะเคลื่อนที่ผิดนะครับส่วนข้อห้าบอกว่าภายในไขสันหลังจะมีตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทรับความรู้สึกอ่าไม่ใช่ตัวเซลล์ประสาทของเซลล์ประสาทรับความรู้สึกอยู่ตรงไหนน้องๆดูนะ นี่เซลล์ประสาทรับความรู้สึกก็คือตรงนี้ใช่ไหม น้องๆดูตัวเซลล์มันอยู่ในนี้ครับ ในนี้ใช่ไขสันหลังไหมครับไม่ใช่ในนี้เขาเรียกว่าปมประสาทรากบนเพราะฉะนั้นนะ ต้องตรงนี้ผิดตรงนี้ภายในไขสันหลังตรงนี้ผิดต้องบอกว่าภายในปม ประสาท รากบน อ่าจะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะประมาณนี้โอเคเท่ากับจบไปแล้วสองข้อนะครับ